นี่ครับว่าท่านอาจจะเป็นห่วงว่ารัฐบาลไปใช้นโยบายของรัฐบาลชุดก่อนหน้ามาทำต่อหรือไม่อย่างไรนะครับผมเรียนด้วยความเคารพว่า โครงการที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับเป็นลักษณะที่ทางกลาโหมเนี่ยมอบพื้นที่กลับคืนมาให้กับรัฐเพื่อจัดสรรให้กับประชาชนเคยเกิดครับแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยน่าจะราว 15-16 ปีก่อนหน้านะครับน่าจะช่วงรัฐบาลในช่วงปี 2550 51 ช่วงนั้นนะครับนานมากแล้วนะครับไม่ได้มีโครงการลักษณะนี้ที่สำเร็จจนกระทั่งมีที่ดินสิทธิในการเข้าใช้สิทธิในการเข้าใช้ประโยชน์เนี่ยถึงมือพี่น้องประชาชนมา 15 ปีนะครับวันนี้เราก็ดำเนินการครับถ้าจะถามว่าเหมือนไหมซ้ำไหมนะครับรัฐบาลชุดนี้อาจจะไม่ได้ใส่ใจในประเด็นปลีกย่อยลักษณะนี้นะครับแต่เราเน้นในเรื่องของประโยชน์ที่จะเกิดกับประชาชนถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์เราก็ทำครับอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นต่อมาครับในเรื่องของการเดินหน้าเนี่ยผมขออนุญาตเล่าโครงคร่าวๆให้กับทางท่านสมาชิกผ่านท่านประธานไปในเรื่องของการทำโครงการหนองวัวซอโมเดลที่จังหวัดอุดรราชธานีซึ่งเป็นโครงการที่ริเริ่มโดยทางกลาโหมครับต้องกราบเรียนอย่างนี้ทางกลาโหมเนี่ยมีความคิดว่ามีพื้นที่ดินที่ส่งมอบมาผ่านทางธนารักษ์นะครับไปยังกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นล้านไร่ครับไม่ได้ใช้ประโยชน์ทั้งหมดในอดีตอาจจะมีการกันพื้นที่สำหรับการฝึกสำหรับการเป็นค่ายสำหรับการใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆวันนี้ก็มีกลไกที่จะเข้าไปดูในพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วและมีความประสงค์จะคืนให้กับรัฐเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับประชาชนเพื่อใช้ประโยชน์นะครับในการเดินหน้าในโครงการที่เป็นเฟสนำร่องคือหนองวัวซอโมเดลเนี่ยสามารถทำสำเร็จได้ถึง 10,000 ไร่นะครับมีพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์จำนวนมากนะครับ โครงการต่อๆไปที่เราเริ่มทำไปแล้วเราได้ดำเนินการแล้วในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสมุทรปราการแล้วก็จะต่อที่นครพนมและก็อีกหลายจังหวัดกำลังจะตามมานะครับกระบวนการที่เราทำเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเลยหลังจากที่ทางกองทัพได้ส่งมอบพื้นที่คืนนะครับมีการพูดคุยกันกับพี่น้องประชาชนแน่นอนครับจำนวนหนึ่งและจำนวนมากด้วยนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งมีความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับรัฐประชาชนกับรัฐเนี่ยมีความขัดแย้งในเรื่องที่ดินในเรื่องของการบุกรุกหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีการพิสูจน์สิทธิ์ที่ท่านเป็นห่วงเป็นใยอันนี้ถูกต้องครับเป็นมาอย่างยาวนานและเราในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราแทบจะเห็นมาตลอดช่วงชีวิตของเราว่ากลไกการขัดแย้งลักษณะนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนอยู่ในฝ่ายเสียเปรียบถามความคิดเห็นของสมาชิกในห้องนี้ถามว่าใครไม่อยากมอบที่ดินมอบสิทธิทำกินให้กับประชาชนไม่มีครับแต่ด้วยกลไกของรัฐด้วยกลไกของกฎหมายมันเป็นไปไม่ได้ครับที่อยู่ดีๆเราจะทุบกระปุกออมสินแล้วก็แจกกันที่ดินโฉนดของรัฐเนี่ยเราแจกให้ถึงมือประชาชนทุกคนเนี่ยตัดแบ่งกันเลยเนี่ยถามว่าทำได้ไหม ก็ทำไม่ได้นะครับเราก็ต้องใช้กลไกที่มันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ในระยะกลางระยะยาวซึ่งลักษณะของหนองวัวซอโมเดลคือการมอบสิทธิในการเข้าใช้ประโยชน์โดยที่รัฐเนี่ยช่วยเหลือทุกอย่างวันนี้ทางกรมธนารักษ์หลังจากได้รับโครงการนี้แล้วสิ่งที่เราทำคือเราเข้าไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนทำความเข้าใจในเรื่องของการเข้าใช้สิทธิ์ในการเช่าพื้นที่นั้นนะครับสองเราได้พูดคุยกับทางกองทัพและมีการหารือร่วมกันสุดท้ายเราหารือ3ฝ่ายก็คือกองทัพธนารักษ์และประชาชนโดยมีข้อตกลงร่วมกันว่าพี่น้องประชาชนที่จะเช่าใช้สิทธิ์ในพื้นที่นั้นเนี่ยแน่นอนครับจะไปใช้การเกษตรจะไปใช้เป็นที่อยู่อาศัยหรือใดๆก็ตามเนี่ยมีความต้องการโครงสร้างพื้นฐานซึ่งทางกองทัพมีความพร้อมนะครับซึ่งต้องขอบพระคุณผ่านทางไปยังทางกลาโหมไม่ว่าจะเป็นทหารพัฒนาหรือทหารช่างก็ตามเนี่ยที่ได้เข้าไปพัฒนาพื้นที่ไปขึ้นแปลงการเกษตรไปขุดบ่อบาดาลไปขุดบ่อน้ำไปทำถนนนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนเรียกว่าสะพายเป้เดินเข้าไปแล้วอยู่อาศัยไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรได้เลยอันนี้เป็นสิ่งซึ่งทางกองทัพได้จัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นสองในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยในกระบวนการที่จะเข้าไปเช่าใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยในอดีตที่ผ่านมา ด้วยระเบียบของทางราชการมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยครับมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นค่าธรรมเนียมแรกเข้าค่าธรรมเนียมในการรังวัดค่าเช่าใช้สิทธิ์ซึ่งเราได้มีการปรับเปลี่ยนครับในรายละเอียดต่างๆประเด็นแรกเรายกเลิกเรื่องของค่าธรรมเนียมแรกเข้าเรายกเว้นค่าธรรมเนียมรังวัดที่ดินและราคาเช่าใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆในพื้นที่เนี่ยถูกกว่าราคาตลาดมากท่านฟังนะครับถ้าเป็นพื้นที่ที่จะนำไปใช้กับการเกษตรเนี่ยต่ำกว่า50ไร่เนี่ยคิดแค่20บาทต่อไร่ต่อปีนะครับถ้าเกินกว่า50ไร่ขึ้นไปคิดไร่ละ30บาทต่อไร่ต่อปี ราคาแบบนี้หาไม่ได้นะครับเรียกว่าแทบจะให้เปล่าแต่เป็นการให้เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีโอกาสในการเข้าถึงโอกาสในการทำมาหากินในขณะที่ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยถูกกว่านั้นอีกเพราะว่าเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยถ้าต่ำกว่า100ตารางวาคิดแค่25สตางค์ต่อตารางวาต่อเดือน นะครับถ้าเกิดเกินกว่า100ตารางวาคิด50สตางค์ต่อตารางวาต่อเดือนเรียกว่าเราต้องการให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสในการเข้าไปก่อร่างสร้างตัวไปประกอบอาชีพและก็ยุติเรื่องของข้อขัดแย้งนะครับวันนี้เนี่ยด้วยกลไกนี้ที่เกิดขึ้น เราได้มอบสิทธิที่มากกว่านั้นให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการเข้าถึงบริการสาธารณะของทางราชการเช่นถนนหนทางประปาไฟฟ้านะครับเมื่อก่อนไม่สามารถขอได้นะครับขอไฟฟ้าก็ไม่ได้ขอประปาก็ไม่ได้ขอทะเบียนบ้านยังไม่ได้แต่วันนี้ท่านได้สิทธิในการนั้นนะครับนอกจากนี้ สิทธิที่ท่านได้ไปพี่น้องประชาชนได้ไปยังสามารถนำไปผูกพันกับการขอสินเชื่อกับทางธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐได้ นี่เป็นโอกาสในการต่อยอดอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้และแน่นอนครับประเด็นที่ท่านได้เป็นห่วงเป็นใยอันนี้ถูกต้องครับเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐด้วยนะครับเราก็ต้องมาเจรจากันการเจรจาสองฝ่ายระหว่างรัฐกับประชาชนใช้กลไกในการพิสูจน์สิทธิ์ซึ่งมันใช้เวลายาวนานแต่พี่น้องประชาชนต้องการสวัสดิภาพสวัสดิการในชีวิตในปัจจุบันทันด่วนเราจะแก้ไขอย่างไรซึ่งกลไกนี้สามารถเข้ามารองรับได้เป็นการแก้ไขปัญหากับรัฐกับประชาชนได้อย่างดีซึ่งสิ่งแรกที่เราได้ทำคือการยกเลิกยุติถอยในเรื่องของการฟ้องร้องกับพี่น้องประชาชนเพื่อเรื่องคดีความมันจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นในประเด็นต่อมาครับแน่นอนครับในกรณีที่มีการอ้างสิทธิ์กันว่าประชาชนเข้ามาอยู่อาศัยก่อน การเข้าถึงของที่ดินของราชพัสดุ อันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันในตามขั้นตอนทางกฎหมายซึ่งกลไกนี้เราเห็นมายาวนานครับว่ามันใช้เวลาเป็นชั่วอายุคนบางทีมันนานมากจริงๆนะครับแต่ประชาชนก็สามารถดำเนินการตามมาตรการการพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของรัฐเนี่ยตาม มาตรการของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติได้ตามปกตินะครับหากพิสูจน์ได้ว่าท่านเข้ามาอยู่ก่อนแน่นอนครับท่านก็จะสามารถดำเนินการออกเอกสารสิทธิตามประมวลกฎหมายที่ดินได้ตามปกติ แต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องของเราก็คือเรื่องของหนองวัวซอโมเดลเนี่ยในกรณีที่พี่น้องประชาชน รับสิทธิ์ในการเข้าไปเช่าใช้สิทธิในพื้นที่ของรัฐแล้ว เรียนแจ้งต่อท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง ไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์นะครับ ไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์พี่น้องประชาชนในการพิสูจน์สิทธิ์เพื่อที่จะเข้าไปใช้ในเพื่อที่จะได้สิทธิครอบครองที่ดินหากท่านอยู่มาก่อนรัฐ ไม่ได้ตัดสิทธิ์ใดๆครับพี่น้องประชาชนหลังจากเช่าใช้พื้นที่ของรัฐแล้ว ก็ยังสามารถดำเนินการในการไปใช้กระบวนการทางส่วนของคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติในส่วนของศาลในส่วนของอะไรก็ตามที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยเพื่อที่จะเดินหน้าเอาสิทธิที่เป็นของท่านถ้าท่านเชื่อมั่นว่าท่านอยู่มาก่อนเนี่ยเอาสิทธิของท่านเนี่ยกลับมาเป็นของท่านเนี่ยยังสามารถทำได้ตามขั้นตอนของกฎหมายไม่ได้หมายความว่าหากมาเช่าใช้พื้นที่ของกรมธนารักษ์แล้วจะเป็นการตัดสิทธิ์ของท่านในการพิสูจน์ว่าท่านอยู่มาก่อนไม่มีครับอันนี้ชี้แจงทำความเข้าใจเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะครับอันนี้เป็นกลไกซึ่งทางภาครัฐได้ดำเนินการและผมเชื่อมั่นว่าเป็นประโยชน์ครับกับพี่น้องประชาชนก็ขอทุกท่านได้ช่วยจับตาดูครับดีแล้วครับว่าถ้ามันมีอะไรผิดพลาดถ้ามันมีอะไรที่ต้องแก้ไขเราก็ยินดีรับฟังนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็อยากจะให้ทำความเข้าใจให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันเพื่อที่กลไกในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องของที่ดินทำกินของภาครัฐจะประสบความสำเร็จ ขออนุญาตต่อไปอีกเล็กน้อย เรื่องของการมอบสิทธิที่ดินทำกินของรัฐผ่านทางกรมธนารักษ์ไม่ว่าจะเป็นที่รัฐใดก็ตามที่ส่งคืนมาไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือหน่วยงานใดๆแล้วเราจัดสรรให้กับประชาชน อันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งในกลไกการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของประชาชนที่เราตั้งเป้าไว้10 ล้านไร่เท่านั้นเรายังมีนโยบายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปก.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รังวัดที่ดินนะครับที่มันมีปัญหาอยู่รวมถึงเรื่องของการทำวันแมปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่ดินอย่างเป็นระบบก็ขอทางท่านสมาชิกได้โปรดติดตามแล้วก็ช่วยกันดูครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับผมขอนิดเดียวครับ
พอแล้วมั้งครับท่าน
คือทางท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงข้อมูลผิดครับ
คือ ท่านใช้มาเยอะเลยอ่ะ
คือในฐานะประธานคณะกรรมาธิการที่สอบเรื่องนี้ผมคิดว่าต้องมีความจำเป็นต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีช่วยสามารถตรวจสอบกับข้าราชการที่อยู่เบื้องหลังได้ด้วยครับคือท่านประธานครับผมวิโรจน์อย่างนี้ครับ
ใช้ คืออย่างนี้ฮะ
ผมยืนยันอย่างนี้ท่านประธานผมขอนิดเดียวครับ
ใช้เวลาของฝ่ายค้านไปเลยครับเชิญครับ
ท่านประธานครับผมขอนิดเดียวครับคือถ้าเกิดประชาชนเนี่ยลงนามในสัญญาเช่านะครับในโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์แล้วจะต้องเซ็นหนังสือสละสิทธิการโต้แย้งกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับถ้าเช่าแล้วไม่สามารถดำเนินการการกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ได้อีกแล้วผมแนะนำท่านรัฐมนตรีช่วยโทรหาข้าราชการเดี๋ยวนี้เลยครับเพราะมิฉะนั้นประชาชนที่ฟังอยู่จะเข้าใจผิดและนี่เป็นการหลอกให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการโดยที่ท่านรัฐมนตรีช่วยไม่เช็คข้อมูลที่ดีเรื่องนี้ไปดูบันทึกการประชุมในคณะกรรมาธิการการทหารได้เลยท่านตรวจสอบได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ยืนยันในข้อมูลที่ได้แจ้งนะครับไม่ได้เป็นการผมอ่านให้ฟังเลยนะครับนี่เป็นพอดีเวลาผมอภิปรายเนี่ยท่านก็ทราบผมไม่ตามสคริปต์อะแต่ว่านี่เป็นข้อมูลที่ทางหน่วยงานรัฐเตรียมมาให้ในส่วนนี้นะครับภายหลังจากการจัดให้เช่าแล้วประชาชนยังสามารถเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ของคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินของรัฐ จังหวัดวงเล็บคปรจังหวัดหรือสามารถนำเอกสารหลักฐานไปดำเนินการทางศาลได้โดยทางราชการไม่ได้ตัดสิทธิ์ดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาชี้แจงมาอยู่ในมือผมเนี่ยแหละครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ เดี๋ยวเวลาตอบโต้กันนะครับช่วยเดินเวลาด้วยนะครับช่วยกดเวลาให้เดินด้วยนะครับทั้งสองฝ่าย ท่านสุทินขอชี้แจงก่อนนะครับเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพกับผมสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมเพียงแต่แก้ไขข้อมูลเล็กน้อยครับพอดีผมได้ให้ข้อมูลไปผิดนิดหนึ่ง นะเป็นข้อมูลอัปเดตปัจจุบันเลยก็คือเรื่องของตำแหน่งนายพล ตำแหน่งนายพลปัจจุบันล่าสุดนี่นะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลมาเนี่ย ตำแหน่งหลัก มี965ท่าน965นาย ตำแหน่งไม่หลัก433นาย รวมแล้วตำแหน่งนายพลทั้งหลักไม่หลักเนี่ย1,398ซึ่ง ก็เป็นตัวเลขที่แตกต่างจากที่ผมได้เรียนไปก่อนหน้านี้ซึ่งผิดพลาดที่หนึ่งครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอไปต่อนะครับเชิญท่านภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์นะครับแล้วก็ตามด้วยท่านชวลิตขจรพงศ์